เออร้านนี้เป็นคงจูเออร้านนี้เป็นคงจูครับเออน่าจะคนเยอะมากใช่ไหมครับเออคุณลี่เออคุณลี่เออเจ้าของเออเจ้าของใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่เจ้าของร้าน
เออไม่ใช่เจ้าเจ้าของเออตอนนี้ผู้จัดการที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออวันนี้สวยมากนะครับแต่งตัวสวยมาก
เอ่อ คุณจะจะให้ด้วยเหรอครับ
อ่า อ๋อให้ด้วยให้ด้วยโอเคโอเคโอเคเราจะไปกินข้าวครับ
โอเคโอเค ก็กำลัง
ครับ เฮ้ยดูดีมาก ดูหรูหรามากนะครับ
เหมือนเกาหลีมาก
ใช่ โอเคครับเออเราเราที่นี่เหรอครับ
อ่าไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเคอ๋อสวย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 ครับหรูหรามาก
เยอะเลยครับ
คนก็เยอะด้วยอ๋อลูกค้าโอ้ดีมาก
เยอะแล้ว
เอาเยอะแล้วครับเราจะ
จังเยอะ
โอเคครับ คือก็ โอเคเราจะกินที่นี่ใช่ไหมครับอ่าแยกจาก 하나 둘 셋 สวัสดีครับเออสวัสดีครับวันนี้คุณแฮร์รี่ก็มาด้วยนะครับเออมาด้วยเออเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ อ๋อ ดีมากครับ
เออที่เออที่เออไม่มีอะไรเลยก็ดีเฉยๆเออวันนี้เราจะมากินที่ร้านอาหารเกาหลีที่ดังมากดังหรือเปล่าครับยังไม่ดังใช่ไหมครับ
ยังไม่ดังครับ
เออยังไม่ดังอ๋อแล้วร้านนี้เป็น กี่ปีแล้วเหรอครับยี่สิบเจ็ดปีใช่ไหมครับ
อ่า ครับยี่สิบเจ็ดปี
โอ้ยี่สิบเจ็ดปีนะครับยี่สิบเจ็ดปีจริงๆคุณโรไม่ทำรีวิวบ่อยนะครับเออไม่ทำรีวิวแต่ว่าวันนี้มาเพื่อ น้องชายคุณลี่น้องชายคุณลี่จำได้ไหมครับน้องน้องชายคุณลี่ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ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 สวัสดีครับอ๋อเออเขาตอนนี้มาทำงานที่นี่แล้วเขาแนะนำขอช่วยให้หน่อยเพราะว่าช่วงนี้ใครไม่ดีเหรอ
สวัสดีครับ อ่ะช่วงนี้ใครดีนะครับ
อ๋อช่วงนี้ใครดีเออใครดีแต่มาเออคุณโลช่วยให้หน่อยอยาก
ครับอาจจะดีกว่าละครับ
อาจจะดีกว่าถ้าผมโฆษณาเออเขาเมื่อก่อนเขาเปิดร้านอาหารเกาหลีแต่ล้มละลาย แล้วตอนนี้มาที่นี่ วันนี้คุณโลมากินร้านอาหารเกาหลีชื่อกงจูคงจูร้านอาหารเกาหลีที่โรงแรมปัตุนวามพรินเซสครับติดกับมาบุญกลอง โอเคไม่มีพูดอะไรเลย กินก่อนนะครับเอากินก่อน
앞에 같은 라인으로 좀
ว้าวว้าวมาเร็วนะครับโอ้อันนี้เป็นบิบิมบับยำข้าวเกาหลีใช่ไหมครับ
ว้าว
ครับ
ยำข้าวเกาหลีแล้วอันนี้เป็นไก่ทอด
ครับ
แต่ว่าทุกหมดรู้รามากนะครับ
น่ากินมากว้าว
อ๋อน่ากินมากนี่เป็นไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดาไก่ทอดพิเศษ
ใช่ครับอันนี้ ใช่ครับ
แล้วอันนี้เป็นพิเศษที่สุด น่าจะที่ร้านอาหารเกาหลีที่กรุงเทพอื่นๆน่าจะไม่มีเออเออ
ใช่
จริงๆเมนูนี้ที่เกาหลีก็หายาก
หายากผมก็ผมก็จริงๆผมเคยกินน่าจะในชีวิตของผมประมาณหนึ่งครั้งสองครั้งมั้ง
ยาก ผมก็ไม่เคยกินที่เกาหลีไม่เคย
เอออันนี้เป็นครั้งแรกชีวิตของคุณเหรอครับ
อ่ะอันนี้ อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตของเขาใช่ที่เป็นเออพิเศษมากผมตกใจว่าที่นี่มีด้วยนะครับ
ว้าว
แล้วนี่เป็นซุปไก่ส้มซุปส้มไก่
ซุปส่งไก่นะครับ
ซุปส้มไก่เรียกว่าซัมเกทัง
ซัมเกตังผมชอบมากเออ
อ่าเขาชอบมากอ่าผมก็ชอบมาก
เออซุปนี้เออดีกับสุขภาพ
ใช่ใช่ใช่ครับ อร่อย
โอ้
맛있어요.
อืมอร่อยมาก เออน่ากินมากนะครับเออ
ว้าว ข้าว
อืม
นี่
ข้าวเหนียวเออเออ
นี่อะไรครับ เห็ด
เห็ดด้วย
โอ้
กระเทียมด้วย
대추 있고 인삼,
โอ้ส้มด้วย
진 생
อร่อยมากครับโอ้อร่อยมากครับจริงๆอ๋อ
เนื้อนิ่มมาก
ดีมาก
เนื้อมันละลาย
อืม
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 ว้าว
โอ้นี่อร่อยมากจริงๆอ๋อ
อร่อย
อ๋อ
อืม
โอเคดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อนอ๋อช
เย้
นเออผมไม่ต้องทำรีวิวกินก่อนกินก่อนเอออ๋อขี้เกียจ อ่า
อ่า
อ๋อกินหมดแล้วครับกินหมดแล้วอร่อยมาก
อิ่มมาก
อ๋อ อิ่มมากดูดิเออกินหมดแล้วอ๋อ
ว้าวเออ หมดแล้วครับ
อ๋อหมดแล้วจริงๆคุณเอรี่ชอบอันนี้จริงๆทั้งหมดชอบใช่ไหมครับ
ชอบทั้งหมดครับแต่ว่า
ต้องกินผมคิดว่านี่ต้องกิน
ซัมเกตังต้องกิน
อ๋อสังเกตตั้งต้องกินนี่อร่อยมากจริงๆอ๋อ
อ่า กินแล้วก็เหมือนรู้สึกร้อนร้อน
ใช่
สุขแข็งแรงแล้ว
ผมก็ชอบนี่ที่สุดครับโอเค คุณนี่ครับเร็วมีของหวานไหมครับ
มีครับ
เออของหวานโอ้มีสุจองกวาด้วยครับน้ำอบโชยใช่ไหมครับ
ครับน้ำ
น้ำอบโชยหวานน้ำอบโชยหวานจริงๆทุกคน ต้องกินสุจองกวานะครับเรียกว่าสุจองกวาน้ำอบโชยเกาหลีโบราณนี่ก็หายากในกรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ
เออ น้ำอบโชยเกาหลีเร็วนะครับมาเร็วครับเอ้อ
โอ ทำสวยมากครับ
ทำสวยมากครับเออ
อืมมัน มันสมูทตี้
เออน่ากินมาก
ว้าว
ชนแก้วครับช
ช
น
น
อืมหวานมาก
ว้า
อันนี้เป็นอันนี้เป็นสุจองกวาจริงเหรอครับทำไมอร่อยมาก
โอ้ โอเคจริงเหรอครับ
ทุกคนอันนี้เป็นต้องกินนะครับอร่อยมากครับ
ต้องกินว่า
อ๋อ รู้สึกหรูหราอาหารเกาหลีหรูหรามากอ๋อ คุณแฮร์รี่วันนี้โอเคหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเคมากอร่อยมากครับ
อ๋อ อร่อยมาก
ดี
เออ แล้วทั้งหมดเป็นมุมแบบ ว่าอาหารเกาหลีหรูหรานะครับหรูหราพิเศษอ๋อไม่ใช่อาหารเกาหลีธรรมดาอ๋อ
อืม
ก็จริงๆวันนี้รู้สึกขอบคุณมากนะครับรู้สึกขอบคุณที่น้องชายแนะนำมาที่นี่
ใช่ ใช่ครับถ้าอยากกินอาหารเกาหลีแท้แท้เหมือนต้องมากินที่นี่ครับที่เหมือน
เออ
ไม่ได้กินที่อื่น
เออ
กินเฉพาะที่นี่ก็โอ้ดีมากครับ
โอเค วันนี้เรากินร้านอาหารเกาหลีชื่อ กงจู
กงจู
โอเคครับทุกคนเจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบายครั
ครับขอบคุณครั
บสวัสดีคร
บเจอกั
ั
น
บ 아, 됐다. 아유, 씨발, 모르겠다, 씨발.
โบราณโบราณมาก